มาตรการคนละครึ่งพลัสสามารถใช้อะไรได้บ้างอ่ะเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับโครงการมาตรการคนละครึ่งพลัสเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ในการซื้อสินค้าอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มทั่วไปเนี่ยได้นะครับหรือบริการเช่นนวดสปาทำเล็บทำผมขนส่งสาธารณะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เราจะต้องจ่ายตามจริงนะครับไม่อนุญาตให้ทอนเป็นเงินสด หรือรับแลกสินค้าบริการคืนเป็นเงินสดตรงนี้ไม่ได้นะครับสำหรับสินค้าที่ไม่สามารถนำไปใช้ได้ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบบัตรกำนัลบัตรเงินสด หรือบริการแบบที่ต้องชำระล่วงหน้าแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ